เพลงนี้มันเป็นเพลงอู้ผู้สูงประทับมาเต้นเพราะว่าเราจะเน้นเป็นคำอู้คำตลกมันเป็นเรื่องราวของคนขี้โมคนขี้โมขี้โมภาคสาม
เจ็บเจ็บงามลาลาลา
เต็มไรเต็มเงา
โอ้ลุงบด ไปยังอย่างมาหัวปู้สุนยูน้
โอ ยก็หาสูบบุหรี่ได้ไงเหรอเฮ้ย
มันเป็นไง
กว่าหาไปสูบบุหรี่ปืนเข้ามาลำไยตัวเข้าได้กะมันบุบใส่หน้าเนี่ย
ผมไม่อยากหูบุบอ่ะ
หาใส่สารนักไปหน่อยโอ้โห
โอ้ไม่แห้งกันแล้วเหลือ
เออ
สู้ผมมาได้แต่ว่าเอาเกินไปปะขึ้นต้นลำไย
อย่าง อืม
เสียมันพันเลิศนะกะ
โอ้เป็นไง
ตกลงมาหลังย่อใส่ขี้ดินต้องบึ้กก็ว่ะ
ว่ะแล้วหลังที่หาไหนเหรอ
หลังหามาตะไดอะ
อย่าง
แต่หน้าอกนั่นก็จำหมดอะ
โอ้มันจำได้อย่างไร
ก็ลำไยหน่วยแปรนั่นก็มันหล่นไม่ใส่หน้าอกผมอะโอ้ขี้โครงหักสองซี่กันเนี่ย
หน่วยใบหน่วยเงาบะอู้บ้าลืมเจ้า
อูบ่ฮัก
เห็นไหม
เออนี่จะไปหาหมอแล้วดิ
อ๋อขี้ไปตัวชี้โครงสิกะ
อืมจะไปตรวจเบาหวาน
โอ้ขี้กินลำไยแหละ
อืมมันกำลังออกจ่ออยู่
หวานอ่ำลำเลยอันหาไปตัว
ไปไหน
ไปหาหมอนะ
จะไปหาหมอแล้วเด้
ตัวปากหาไปขางเลย
โอ้กินลำไยกะ
อะไรจะปลูก
ตื้อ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 
เพลงนี้มันเป็นเพลงอู้ผู้สูงถ้ามาเต้นเพราะว่าเราจะเน้นเป็นคำพูดคำตลก
โอ้สวัสดีครับไอ้เหิน
เออวันนี้เล่น
ครับ
โอ้แล้วขี่มาตัวเองอย่างน่ะ
โอ้โหอันนี้คนเริ่มใช่ไหมกันยังผมชื่อเป่งครับเป็นเปื่อยเลนมาครับ
เออขี่สองคนแม่กันดีละ
นี่หยัง
ไปส่งให้ไปเยี่ยวครับ
โหไอ้ยังบอกไปคนเดียวน่ะเออ
ไปให้ไปยากฟ้าฝืนคำสั่งหมอนะ
ป้าฝืนไอ้หยัง
ก็หมอบอกว่าห้ามยกของหนักเนี่ย
โอ้ยทำไมจะมาคุยว่าเก่าแน่นอนการผมกะ
ไปไหน
โอ้วันนั้นไปเยี่ยวข้างกับแปลงวัดอ่ะ
อืม
โอ้จะกิมตกโตมาห้องสาวอ่ะ
ของอะไร
โอ้มันห้อง ปะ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 ปาโทปะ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 ปาโทเนี่ย
เอ๊ะแค่ตะอี้กับทำเป็นมาคุยบัก
โอ้ได้นะ
การหากับบัก
เมียง
วันนั้นหาไปเยี่ยวในห้องน้ำนะ
อืม
ปะอึ่งอ่างตัวหนึ่งอยู่จอกแจงห้องน้ำพอตอนแรกก็ตัวน้อยอยู่เนาะพอหาเยี่ยวไปนี่โอ้ไออย่างตัวใหญ่ขึ้นปองขึ้นใหญ่ขึ้นปองขึ้นปองแตกตุ๊บคิดว่า
โอ้มันยังมีเอ้าเนาะ
ก็ธรรมชาติของอึ่งอ่างนี่นะเวลามันหันอย่างที่ใหญ่ของมันเนี่ยมันจะปองตัวใหญ่กว่าอันนั้นนะ
โอ้อะไรอย่างที่ใหญ่
ก็ขานะค่ะ
โอ้หันว่านั้น
โอ้ยัง
ก็ขาน่ะกะ
แต่ตามหลักความจริงแล้วนะครับเป็นว่าของไข่ที่มันใหญ่นี่นะหูมันจะตึงนะครับแม่นก็ครับไอ้เหิน
ฮะ
แม่นก็ไอ้เหิน
ฮะ
บาดใจบาดใจ
นี่หาหมอ
ความจริงแล้วไผ่ใหญ่นะเสียงจะน้อย
หงไม่ต้องหนีไปไหน
ฟังมาหามันนี่เขาอู้ละไล่สาระสิ้นดีเลย
ดีดีตายกินตัวสูงไม่ได้ก็ไม่
โคตรมาเปิดอยู่ เพลงนี้เป็นเพลงตลก
ไอ้เหิน
เออ
โอ้โหอย่ามานั่งแปลงหน้าแห้งพออย่างขี้เมื่อยแล้วนะ
ขี้งามอี
เออ
แม่อยู่ขี้นั่งทรายเนี่ย
บ่ใช่ผมเป็นสิวเออเนี่ยไอ้เหิน
หืม
อันว่าแต่ว่าดีแล้วทำประกันชีวิตหรือยังเนี่ย
โอ้ยประกันชีวิตของแฮนี่สุดยอดอยู่แล้ว
มันสุดยอดอย่างไร
ก็แค่เจ็บไข้ได้ป่วยนะเปิ้นดูแลอย่างดี คุ้มครองถึงร้อยห้าสิบปีก่อน
โอ้อันนี้มันคนก็ว่าไดโนเสาร์เนี่ย
ก็ได้ปะ
สู้ของผมมาได้
ยังไง
แค่ผมไอ้คองคองคองนี่นะเขาปาผมไปหงยาเลยเหรอรักษาฟรีตัวแหมซ้
เอ๊ะกระจอก
ำกระจอกจะได้
แค่แฮสตาร์ทรถเครื่องออกบ้านนี่นะ
เออ
เปิ้นโทรมาถามละว่าจะเข้าโรงพยาบาลไหนดี
มันก็เกินไป อันนี้มันแจ้งกันแล้วบัดนี้บัดนี้บัดนี้
ยังได้มา
ได้กระสู้ของผมนึกมาได้
เป็นไง
ก็แค่ผมเนี่ยห้ามฝนปิกบ้านมาได้นะนะมันจ่ายเพื่อละล่อ
เข้า
เออ
โอ้ยสู้แฮบัตได้
เป็นไง
แค่โฟนตั้งเขานี่นะ
ฮะ
มันโอนตังค์ให้แฮแล้ว
ว้าว
โอ้แล้วที่จะเอ็กนี่ยัง
บ่หัวป่ะถ้าว่าโดนตีปากแตกเนี่ยประกันเพื่อจะจ่ายให้ก่อนฮะ
อันนี้ก็บอกฮู้เด้อแต่ถ้าว่าลบตันและส่วนถูกนี่นะ
ประกันจ่ายแน่นอน
โอ้โหนี่บลำบเหลือให้กับบอกโอ้ได้คิงแล้วไปไปแล้วบ้าง
เออไปเตอร์นะเบ้ไอ้พี่เด่น
นี่นี่โอ้ ยังจบละ
พูดดี
ได้ห้องเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยไอ้เหิน
หืม
ทำมาอู้ดีๆใส่กันบอ
ครับ
แต่เจ้านี่นะ
ไหน
มีคนโทรมาหาผมอะ
ว่าไหน
ว่าแต่คืนเนี่ยนอนกับแม่ผมว่า
ๆเพลงนี้มันเพลงตลก
โอ้ไอ้ที่บอกโคตรมันอ่ะ
โอ้จะโคตรเนี่ยง่ายกับคนที่โทรมานั่นเป็นพ่อผม
อ๋อมันเป็นโป้หิงกะ
ฮะไอ้เหินอู้ดีๆกา
อ๋อครับ
ตอนแรงอ่ะ
ไม่ใช่
มาเลน
อ๋อผมไปร้านช่วยกันช่างไหมอะ
ไปเหรอ
ไปเอารถอะแต่ว่าเอารถไปปะยางนี่โอ้โหร้านนี่มันต้องช่วยสมชื่อมันแตะ
มันช่วยอย่างไร
ก็ขี่รถพอมาถึงบ้านนะเนาะเจ๊นจะหัวล้อรถมันยังไม่ได้ใส่ฮื้อเตื้อ
โอ้แล้วปีกไม่ได้น่ะ
ก่อนนะไม่เหินไปไหนมาเนี่ย
ก็ไปร้านช่วยกันช่างร้านเดียวก็คิงน่ะกะ
ไปอย่างอ่ะ
ก็เอารถไปคว้านลูกสูบพอปีกมาถึงบ้านแล้วเจ๊จะหูว่าโอ้ยยังไม่ได้ใส่หัวเครื่องแฮเตื้อว่ะ
โอ้แล้วปีกมาอย่างไรนะ
ก็เนาะไอ้คิงนะ
เออ
แต่เรื่องไฟรถไอ้น่ะมันแต่งดีแต่เนอะ
มันดีอย่างไร
ก็หันหาขี่รถเขากงนี่นะ
เออ
ไฟมันส่องหันไปใต้รถตัวเก่าเลยอะ
โอ้ว่าไปเลยละกา
แต่กา
เออแต่ก็ให้เป็นที่แต่อยู่เนอะช่วยกันช่างนี่นะ
มันดีไหน
ก็แต่คืนนี่นะ
อืม
ผมขี่รถไปก้นรถต่างเฟืองเนาะพอเปิดไฟสูงมากปุ๊บเนี่ยไฟไหม้เฟืองหึ่งหึ่งหึ่งเลยอ่ะเออ
อืม สู้แฮบัได้
เป็นไง
แต่ว่านี่ขี่รถเข้าบ้านหมอกสองทุ่มเนี่ยนะ
ฮะ
ไก่กันนกกับบินกันหึ่งหึ่งหึ่งเมียฮะนี่ลุกนึ่งเข้าเลยอะ
หามันลูกนึ่งเข้าเอียงอ่ะ
ก็มันนึกว่าแจ้งนั่นนะกะ
โอ้มันแจ้งขนาดนั้นเลยกะ
เออ
แต่ผมว่ามีไฟที่แจ้งกว่านั้นเห็นนะ
ไฟอย่างบ้า
ก็ไฟตานะกะไอ้เหินให้หันก็
อ๋อ แล้วคิดว่าตากบตีนอันไหนมันจะชนะ
โอ้อันนี้มันคนละเพลงเหรอระเบิดฮักไฟแล้วป่ะ
เอ้ย แกว่าจะเลิกตีนชิกรรม
โอ้
บ่มีทาง
ตามคิงบ่ะ
บ่มีทาง
ฉัน ที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ เหมือนไม่
ฮักซีพีตัวซ้ำ
เป็น ของที่ไม่น่าสนใจ โดนเหวี่ยงทิ้งไป รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยาจนเมื่อฉันได้มาเจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง